สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนวันนี้เรามาดูสวนทุเรียนป๋างบเจ๊อ้ออยู่เสิงสางโคราชครับนี่เป็น เป็นหางแย่ครับ หางแย่เริ่ม เริ่มจะไหม้แล้วครับ อันนี้ผมก็วันนี้ก็ฉีดอาหารทาง อาหารให้หางแย่ครับ อืมช่วงนี้ผมก็รดน้ำวันเว้นสองวันครั้งละสิบนาทีครับ นี่มันติดก่อนรุ่นแรกครับ อืม วันนี้เมื่อกี้ผมก็เพิ่งฉีดเสร็จครับฉีดอาหารแล้วทีนี้ก็เราจะฉีดอีกครั้งหนึ่งเวลาเป็นหางแย่ไหม ช่วงหางแย่ไหมเราก็จะขึ้นน้ำครับขึ้นน้ำช่วงนี้เป็นช่วงระวังครับ นี่เขียวครับเขียวโอเคครับเขียว พอหางแย่ไหมแล้วก็ขึ้นน้ำประมาณผมจะเพิ่มน้ำจากสิบนาทีจะเป็นสิบห้านาทีครับ สิบห้านาทีวัด วันเว้นสองวันเหมือนเดิมครับ แล้วเราจะฉีดชุดผลิตลูกครับพลิกลูกครับแต่อย่าลืมครับเติมแคลเซียมโบรอนทุกรอบครับ ฉีดทุกครั้งผมจะใส่แคลเซียมโบรอนครับ พวกฉีดอาหารเสริมอาหาร บำรุงแล้วต้อง เพิ่มอาหารเพราะทางดินเรายังไม่ใส่ครับตัวนี้เราก็ เพิ่มอาหารทางทางใบกับทางดอกครับเนี่ย เอาดอกยากแล้วเอาลูกอีกก็ยากอีกครับพี่น้อง ลงทุนมาเยอะต้องขยันดูเลยครับอันนี้ผมจะฉีดเจ็ดวันครั้งหนึ่ง เดี๋ยววันที่ประมาณที่ห้าหางแย่ก็จะไหม้แล้วก็จะฉีดอาหารอีกครับ อืมมันก็เริ่มเริ่มไหม้แล้วครับเนี่ยเริ่มไหม้นิดนึง เริ่มเริ่มครับประมาณสี่ห้าวันก็ไหม้หมดครับเนี่ย ไม่เกินเจ็ดวันครับ นี่อายุหกปีครับทุเรียนหกปีปลูกปีหกศูนย์ สิงหาหกศูนย์ครับ นี่หกเจ็ดก็หกปีนิดๆครับยังหกปีครับ ปีที่แล้วก็เอาลูกครับก็ติดอยู่สองลูกครับเอาปีแรก ดูพี่น้องหางแย่ ปลายเนี่ยผมว่าไม่น่าเอาไว้หรอก เมื่อกี้ผมฉีดพวกอาหารพวกแคลเซียมโบรอนพวก ปุ๋ย พวกกรดอะมิโนสาหร่าย เพราะช่วงนี้เรายังไม่ให้อาหารทางดินเราก็ พยายามให้อาหารทาง ทางดอกครับฉีดใส่ท้องกิ่งครับ พอหางแย่ไหมเราจะนับอีกประมาณร้อยยี่สิบวันครับ ผมก็ ปลายเดือนพฤษภาครับ จะได้กินลูก ไปดูจะติดเท่าไหร่ครับแล้วก็ต้นนี้เราผมกะไว้ว่าจะไว้สักสิบยี่สิบลูกครับไปดูมันจะได้เปล่า ลูกต้นนี้ครับต้นนี้ปีที่แล้วมีสี่ลูกครับ ติดลูกปีที่แล้ว ปีที่แล้วฝึกปีลูกครับก็โอเคครับ ที่เราจะแต่งหางแย่อะไรมันชี้ออกนี่เราก็ต้องเอาออกครับ ช่วงนี้มาร่วงก็เรื่องปกติครับมันเยอะครับปล่อยมันร่วงอย่าไป ซีเรียสกับมันครับ มันไม่มีติดลูกเยอะนั่นหรอกครับ พี่น้อง ถ้าน้ำมากครับมันจะจะร่วงครับทางแย่ครับ อันนี้ก็น้ำพอดีครับเดี๋ยวเราดูเราคอยดูมันจะไม่ร่วงครับเนี่ย พี่น้องนี่นี่อันนี้ก็น้ำพอดีครับเนี่ย น้ำมากมัน ชี้มา ดูดูครับ พยายามดูน้ำเป็นหลักครับอากาศช่วงนี้อากาศมัน ความชื้นจงสายๆมาบ่ายสองก็ความชื้นจะต่ำครับเราต้องเพิ่มน้ำจนมากผมจะให้น้ำ คนเดียวครับบ่ายสอง อันนี้ผมปลูกทดลองครับปลูก ระดับไม่ไม่แน่นอนแปดคูณแปดแปดคูณเก้าแปดคูณเจ็ดครับไม่ไม่รู้ แต่ก่อนเราไม่ตั้งใจปลูกลองปลูกดูครับพอปลูกแล้วมันติดแล้วก็ ปีที่แล้วผมปล่อยธรรมชาติครับธรรมชาติก็ได้ หกเจ็ดสิบลูกอยู่ครับ ตัวละสองลูกสามลูกครับมันก็ร่วง ดูครับ อืม ปีนี้ทุเรียนครับ มันจะยากนิดนึงครับ ทุเรียนปีนี้มันอากาศมัน มันสวิงไปสวิงมาครับ อันนี้เป็นเกสรตัวเมียครับเนี่ยตัวนี้ต่อไปเป็นหางแย้ครับ นี่ผมไม่เอาไว้แล้วเอาออกดีกว่า ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาให้พี่น้องดูการดูแลทุเรียนและช่วงหางแย้ครับ การให้น้ำครับ ผมก็ให้ วันเว้นสองวันครั้งละสิบนาทีครับ ก็สังเกตด้วยครับพอดินนิ่มดินออกดินเหนียวเหนียวน้ำจะแห้งช้าครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป๋างบคนทำสวนด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ มีสุขีสุขขังมีสตังค์ใช้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ